เกิดให้ฉันประเมิน ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาซึ่งมาจากเศรษฐีและเป็นแคนดิเดตของคุณเนี่ยนะ ประเมินว่ามีผลงานประเมินว่าขี้หมามากเลยผลงานน่ะทำไมล่ะเอาเรื่องแรกทำไมคุณไม่ประท้วงล่ะ ไม่ใช่ fake news เลย Twitter X เนี่ยก็ของเศรษฐาตรงๆทวิตไปก็ของเศรษฐาตรงๆโพสต์ไปก็ของเศรษฐาตรงๆ ตรงๆว่าประนามกลุ่มฮามาสและประนามปาเลสไตน์ทำตัวไม่เป็นกลางทางการเมืองในสภาวะสงคราม ในสภาวะที่บ้านเมืองอื่นเขาไม่มีใครประนามแต่เราได้โพล่งประนามไปแล้วก็ไม่ถอยด้วย แล้วก็ไม่ปลดลงด้วยแล้วก็ไม่ขอโทษด้วยทำเป็นเฉยเสมยเก้ย จะพาประเทศชิบหายยังไม่รู้ตัวอีก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ fake news และไม่ใช่การบิดเบือนและไม่ใช่การให้ร้ายแต่แต่เป็นเรื่องที่ท่านผู้นำกระทำเอง ส่วนเรื่องที่สองส่วนเรื่องที่สองถ้าเกิดให้ประเมินเรื่องการเจรจาตะอวยกับสีจิ้นผิงเจรจากับปูตินเจรจากับอะไรต่างๆอันนั้นเป็นหน้าที่ของผู้นำ เป็นหน้าที่เป็นหน้าที่ของผู้นำไม่ว่าใครเป็นผู้นำประเทศทุกคนจะต้องทำหน้าที่นั้นทำซีนนั้นจับมือแบบนั้นนั่งแบบนั้นและทุกคนก็จะต้องเจรจาตามนั้นซึ่งเป็นทักษะทางการทูตและการกระทรวงการต่างประเทศเขาเตรียมคอนเทนต์เตรียมประเด็นให้หมดกระทรวงพาณิชย์ก็เตรียมคอนเทนต์เตรียมประเด็นให้หมดกรมเจรจาการค้าเขาก็เตรียมคอนเทนต์เตรียมประเด็นให้หมด พวกคุณเพียงแค่ไปนั่งแล้วก็หายใจแล้วอย่าตด อะไรนะคือไปนั่งแล้วก็พูดตามสคริปต์หายใจแล้วก็พูดสบตาแล้วก็พูดแค่ขมิบไว้อย่าตด ถึงแม้ถึงแม้ว่าจะปวดตดก็อย่าตดอย่าตดต่อหน้าผู้นำตอนที่เราไปจับมือเขา ทำแค่นั้นแหละ ทำเป็นไหมล่ะ นั่งหายใจ ทำหน้าที่ผู้นำ ขณะเดียวกันทีนี้อะมาประเมินผลงานอีกประเมินผลงานว่าได้มีการระดมการลงทุนกลับมาก็ตอนนี้แถลงสิคุณโฆษกและพวกคุณทั้งหลายรวมทั้งนพดลปัทมะด้วย แถลงอะไรช่วยแถลงสิว่าคุณระดมการลงทุนได้เท่าไหร่แล้วใครที่สนใจที่จะลงทุนอะไรได้บ้างระดมเข้ามาที่แลนด์บริดจ์เนี่ยได้เท่าไหร่ ระดมเข้ามาที่ อี อี ซี ได้เท่าไหร่ ระดมเข้ามาที่ โลจิสติกต่างๆทั่วภูมิภาคเนี่ยเท่าไหร่ระดมมาที่จะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่าไหร่ระดมมาที่ภูเก็ตเท่าไหร่กระบี่เท่าไหร่ระดมได้เท่าไหร่แถลงสิแถลงตัวเลขสิฉันจะได้เอามาเล่าถ้าแถลงแล้วฉันจะได้เอาตัวเลขมาเล่า ก็ไม่มีไง ขณะเดียวกันถ้าให้ประเมินผลงานกับการไปรถโชว์ ประเมินแล้ว มีแต่เสียเงินยังไม่ได้เงิน เสียเงินยังไงดร.มัลลิกาก็เหมาลำไปห้าสิบล้านเหมาลำไปห้าสิบล้านประเทศละห้าสิบล้านห้าสิบล้านห้าสิบล้านรวมเป็นเท่าไหร่แล้วหมดไปเท่าไหร่แล้วได้กลับคืนมาเท่าไหร่ ก็มันยังไม่ได้ไงแต่อาจจะได้ในอนาคตก็ได้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เลย นี่คือประเมินให้แล้วนะคะ ประเมินให้แล้วดิฉันประเมินให้คุณแล้ว และถ้าเกิดคุณมีผลงานเมื่อไหร่ฉันจะเล่าเอง ไม่ต้องมาเสี้ยมให้ฉันเล่าและไม่ต้องมากระแทกเลยฉันจะเล่าเองเพราะฉันแหละไม่เข้าใครออกใครหรอกฉันเล่า เออฉันจะเล่า นะโอเคจบไปเนาะอ่าจบไปนะคะจบไปถ้าการจะปกป้องกันเราต้องปกป้องตามข้อเท็จจริงแต่เราจะไม่ปกป้องด้วยการเอา fake news มากลบข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นกรณีของ fake news เนี่ยนะมันไม่ใช่พวกคนบนโซเชียลมีเดียหรอกเพราะเขาเห็นตามหน้าเสือ เห็นจริงตามนั้นแต่ขณะเดียวกันอ้าวกรณีฉันจะแก้ให้อีกเรื่องนึงกรณีที่สูทลายตุ๊กแกเนี่ยอันนี้เป็นข้อผิดพลาดของช่างภาพคุณเองถูกต้องไหมก็คุณไปปล่อยภาพมาเองอะ อันอื่นเนี่ยถูกต้องหมดเลย ไอ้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 ถุงถุงน่องสีชมพูถุงน่องสีแดงถุงน่องสีฟ้าพาสเทลแล้วก็วิธีการนั่งหนีบหัวเข่าและอะไรต่างๆแล้วก็ทักษะแล้วก็ทวิตเตอร์อะไรต่างๆอันนี้เป็นข้อเท็จจริงหมดเลยไม่ใช่ fake news สักอย่างนึงแต่มันมีอยู่อันนึงคือสูทลายตุ๊กแก สูทลายตุ๊กแกเนี่ยนะ โอเคฉันเคลียร์ให้ว่าเขาใส่สูทสีเทาเดินลงเครื่องมาแต่บังเอิญภาพซึ่งเป็นช่างภาพของพวกคุณเองอะไปถ่ายแล้วก็ปล่อยภาพออกมามันออกมาเป็นสูทลายตุ๊กแกมันเหมือน fashionista ทุกคนคิดว่าคุณใส่สูทลายตุ๊กแกคำถามก็คือว่าอันนี้มันเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคของภาพของพวกคุณเองและพวกคุณก็ไม่ได้แถลงข่าวเพราะฉะนั้นเป็นข้อบกพร่องของโฆษกชัยไก่ชน เอาถ้าเกิดลุงชัยไก่ชนลุกขึ้นมาพูดตั้งแต่ต้นคนก็จะไม่มีการวิจารณ์เรื่องของสูทลายตุ๊กแกเพราะว่าภาพมันออกมาเป็นสูทลายตุ๊กแกจริงๆอะภาพเขาเห็นตรงภาพก็เขาไม่ได้ไปเดินตามก้นเศรษฐาเหมือนกับยายป้าแจนนี่แล้วยายป้าแจนทำไมไม่พูดตั้งแต่ต้นล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าข้อมูลไหนที่มันเป็นเอ่อมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะสูทนั้นเป็นเป็นเพียงเป็นสูทสีเทาเพียงแต่ว่าภาพออกมาเป็นลายตุ๊กแก fashionista นั้นอันนั้นก็คือเป็นเพราะว่าภาพค่ะภาพที่ปล่อยออกมาช่างภาพเขาถ่ายสะท้อนแสงคุณก็ออกมาพูดสินี่ไม่มีใครพูดเลยขนาดตั้งโฆษกไปเป็นชัยไก่ชนและยังไม่ออกมาพูดเลยยังไม่ชนสักชนเลย ตั้งที่ปรึกษาไปเป็นโขลงยังไม่มีใครแก้ข่าวเรื่องนี้ให้เลย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกติดตามไปผ่านไปตั้งสามวันกว่าจะพูด อ่ะเรื่องนี้แก้ให้ว่าสูทเนี่ยไม่ใช่ลายตุ๊กแก แต่ มันเป็นลายผ้าสะท้อนแสงออกมาแต่ไม่ใช่ลายตุ๊กแกแต่เป็นสูทสีเทาพื้นอ่ะจบไปเรื่องนี้ เออ แม้อุตส่าห์เป็นรัฐมนตรีเดินตามก้นท่านนายกรัฐมนตรีไปแท้ๆรัฐมนตรีไปตั้งหลายคนได้ข่าว รัฐมนตรีดิจิตอลก็ไปประเสริฐอ่ะรัฐมนตรีแจ๋นก็ไป รัฐมนตรีอะไรไปรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ไปไม่ใช่เหรอไปตั้งหลายรัฐมนตรีไม่ออกมาช่วยท่านรัฐมนตรีเศรษฐนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเลย เออ ปล่อยให้ผู้นำโดนดำตีนอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้ชอบกันจริงหรือเปล่าพวกเธอนี่